ให้ทุกครั้งที่อยากจะทำตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยจะนึกถึงพี่ต่อเสมอพี่ต่อนนทชัยเนี่ยเป็นผู้กำกับหนังโฆษณาที่แบบยอดฝีมือของประเทศไทยเนาะที่ประทับใจมากเนี่ยมีอยู่สองสามเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือเขาเป็นคนลึกมากจำได้ว่าพี่ต่อเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าเวลาที่เขาไม่ได้รีบไปออฟฟิศนะเขาจะเดินจากอ่อนนุชอะไรเงี้ยไปเหม่งจ่ายประมาณ4 ชั่วโมงอะ <laughs> เราถามว่าพี่เดินทำไมบอกว่าพี่ในฐานะคนทำโฆษณาเนี่ยเราต้องรู้ชีวิตผู้คนเรานั่งอยู่บนรถเนี่ยเราไม่เห็นหรอกเพราะเวลาเราเดินเราจะเห็นว่าชีวิตผู้คนเขาใช้ชีวิตกันยังไงแล้วพี่ก็ไม่เดินเฉยนะเขาคุยด้วยแวะคุยกับคนนั้นทีแวะคุยกับคนนี้ทีโอ้โหมันมีคนน้อยมากในที่แบบทำอะไรแบบนี้แล้วก็ทำเป็นประจำนะฮะไม่ใช่แบบนานๆทำทีเนาะอันที่สองคือวิธีการมองโลกคือพี่ต่อเนี่ยเขาเป็นคนชอบปลูกต้นไม้
อืม อืม
นะฮะแกก็ปลูกต้นไม้อยู่ที่ภาคเหนืออะไรเงี้ยก็มาวันนึงไอ้ไฟป่ามันมาใช่ไหมเรามองไม่ได้แล้วตอนนี้คือแบบยังไงมันต้องไหม้เข้ามาที่ตรงที่เราปลูกต้นไม้แน่ๆเลยถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงจะแบบเสียใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับพี่ต่อก็คงเสียใจแหละแต่ว่าสิ่งที่เขาทำคือเขาไป
อืม
search Google ว่าไฟป่ามีประโยชน์อย่างไรมันก็มีประโยชน์จริงๆนะฮะมันเป็นเรื่องของการเคลียร์หน้าดินอะไรสักอย่างนึงเขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆคือเขามองเห็นเรื่องบวกในเรื่องแย่ๆได้เสมอสามเนี่ยเจอตัวเองสมัยก่อนเนี่ยพี่เขียนหนังสือแล้วพี่ก็เอาหนังสือไปให้พี่ต่อมาวันนึงประชุมกันเสร็จเนี่ยก็เดินมาบอกว่าเฮ้ยครับหนังสืออ่านจบแล้วสนุกดีนะสอนพี่เขียนหนังสือบ้างสิแล้วแกไม่ได้พูดแบบล้อเล่นนะแกพูดจริงๆคือแกอยากให้สอนเขียนหนังสือจริงๆบอกว่าแกอยากลองเขียนหนังสือบ้าง
เออ อืม
เราในฐานะที่รู้ว่าพี่ต่อเนี่ยเขาเป็นสุดยอดฝีมือของไม่ใช่แค่ของประเทศไทยแต่จะเรียกว่าของโลกนะฮะแล้วเขาเดินมาบอกเราแบบนี้รู้สึกว่าคนนี้ถ่อมตัวมากเลย humble จริงๆแล้วเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเรารู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นความประทับใจมากสามเรื่องนี้ครับทำให้ทุกครั้งที่รู้สึกอยากจะทำตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยจะนึกถึงพี่ต่อเสมอ
อืม อืมสุดยอดเลยค่ะรู้สึกอยากเก่งขึ้นเลย